ถ้าเป็นโรคแล้วกลัวอะไรล่ะเขาบอกกลัวตาย นิกกี้ก็ถามเขาว่าแล้วความตายมันน่ากลัวอย่างไร เธอกลัวเจ็บเหรอบอกฉันฉันฉันไม่รู้แต่ฉันกลัวตายนะคะแต่เขาท้ายสุดนิกกี้ก็ถามว่าแล้วถ้าตายล่ะแล้วเธอกลัวอะไรกลัวอะไรที่ความตายเขาบอกว่าเขากลัวกับการที่เขาจะต้อง สูญเสียและทอดทิ้งทุกสิ่งที่เขารักไป สวัสดีค่ะเพื่อนๆนิกกี้นะคะวันนี้วันเสาร์นะคะ เช้า มีแดดที่เนเธอร์แลนด์นะคะเมืองที่นิกกี้อยู่ นิกกี้อยากจะบอกเพื่อนๆค่ะว่า เมื่อคืนนี้อาการก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะมันหายใจไม่ได้นิกกี้สังเกตว่าถ้าหากว่าร่างกายมันเพลียนะคะ แล้วก็ พอเริ่มดึกอะไรเงี้ยค่ะพอเริ่มเย็นคือร่างกายเขาคงอยากจะพักผ่อนแต่พอร่างกายเริ่มเริ่มเพลียเนี่ยอาการของโรคก็จะกลับมานะคะ อย่างตอนเช้าเมื่อคืนนี้ก็นอนไม่ค่อยได้นะคะก็ต้องตื่นขึ้นมาสองสามครั้ง เพราะว่ามันอึดอัดนี่หายใจไม่ออกนะคะนี่ก็ต้องตื่นมาพ่นสเปรย์ที่นิกกี้ทำไว้สเปรย์เอนไซม์นะคะ แล้วก็ กลั้วคอนะคะ เอ่อ แล้วหลังจากนั้นก็นอนทำสมาธิละค่ะ นะคะ แล้ว ตื่นเช้ามาวันนี้ก็ปวดกล้ามเนื้อก็รู้สึกว่าอาการนิกกี้ไม่ไม่มัน มันเหมือนจะหายเมื่อวานแต่วันนี้ก็กลับมาเป็นอีกนะคะแต่นิกกี้ก็คาดว่าเดี๋ยวสักพักอาการนิกกี้น่าจะดีขึ้นหรือยังไงนิกกี้ยังไม่ทราบนะคะก็ยังไม่ได้ไม่กล้าออกไปไหนและไม่ออกไปไหนนะคะเพราะวันนี้ก็กลัวคนอื่นเขาติดนะคะ วันนี้มีพี่สาวที่นิกกี้รักมากคนหนึ่งนะคะพี่ปริยา พี่ปริยาสุวรรณภูมิพี่เขาโทรมาหานิกกี้แล้วพี่ก็ถามว่านิกกี้ติดมาจากใคร นิกกี้ก็บอกว่านิกกี้ไม่รู้หรอก น่าจะเป็นจากลูกมั้งหรือว่าจากคนไข้นะคะ แต่นิกกี้สันนิษฐานว่าน่าจะติดมาจากคนไข้ค่ะคนไข้นิกกี้เขาป่วยแล้วเขาไม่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 เลื่อนนัดนะคะนิกกี้ก็ไม่ทราบว่าเขาป่วยคุยกันได้เกือบชั่วโมงเขาเพิ่งมาบอกว่าเขารู้สึกปวดตัวเขารู้สึกไม่สบายนะคะแล้วลูกเขาก็ไม่สบายกันที่บ้านนิกกี้ก็เลย ตั้งแต่วันนั้นนิกกี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวนิกกี้ต้องคอยเฝ้าดูอาการก็จริงๆนะคะหลังจากนั้น อาทิตย์หนึ่ง ประมาณนั้นนิกกี้จำไม่ได้แน่นอนนะคะนิกกี้ก็เริ่มป่วยนะคะ แล้วพี่ก็ถามว่าแล้วเด็กๆล่ะลูกๆนิกกี้ไม่ป่วยนะคะน้องมาร์คมีอาการจาม และไอตลอดเวลาเท่านั้นเองแต่อย่างอื่นไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ ไม่ได้ป่วยหนักแล้วไม่ป่วยแต่เป็นตัวแพร่เชื้อนะคะ ส่วนสามีของนิกกี้ป่วยแค่วันเดียวค่ะ สามีนิกกี้เขาสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ มีเพื่อนหลายคนถามว่าแล้วทำไมนิกกี้ป่วยล่ะ ดูแลตัวเองดีขนาดนี้ ก็นิกกี้ดูแลตัวเองดีเฉพาะอาหารการกินนะคะ แต่อย่างอื่นแล้วนิกกี้ก็ค่อนข้างทำงานหนักนะคะ มันทำงานหนักอะเครียดแล้วก็ นอนก็ดึกนะคะ อืม ถึงแม้จะนั่งสมาธิทุกวันแล้วทำให้หน้าตาดูสดใสนะคะ แต่ว่า อืม เอาเข้าจริงๆนิกกี้ไม่ค่อยได้มีเวลาออกกำลังกายนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดในบ้านเนี่ยนิกกี้ก็สุขภาพไม่ดีที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นนิกกี้ก็ป่วยก่อนใคร ส่วนสามีนิกกี้ไม่ป่วยนะคะ ไม่ป่วย แต่ เอ่อเธอมีอาการแค่วันสองวันนะคะ แล้วก็ ก็โอเค นะคะ แล้ว เราก็บอกคุยกันว่าถึงแม้เธอไม่ป่วยแต่ฉันป่วย เวลาที่สามีจำเป็นจะต้องออกไปข้างนอกบ้านนะคะ ไปซื้อข้าวปลาอาหาร เวลาที่เธอออกไปข้างนอก สามีนิกกี้เขาก็ keep distance นะคะ ระยะห่าง หนึ่งเมตรครึ่ง หรือ สองเมตรทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นนิกกี้อยากจะบอกกับเพื่อนๆว่า เวลาที่เพื่อนๆออกไปข้างนอกเนี่ย ถึงแม้จะเห็นว่าเขาไม่ป่วยนะคะ แต่ก็รักษาระยะห่างกันไว้ดีๆนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็เป็นพาหะนำเชื้อได้เนาะนะคะ เพราะเราไม่รู้หรอกค่ะ อย่างคนในครอบครัวนิกกี้เองก็ตาม แล้วเรายังจำเป็นนะคะ สามีนิกกี้เป็นต้นยังจำเป็นที่จะต้องไปซื้อของออกไปข้างนอกนะคะ ก็ keep distance ไว้นะคะ โอเคนะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะ สาเหตุที่นิกกี้ทำคลิปเหล่านี้ขึ้นมาแบ่งปันเนี่ย เพราะว่าตอนนี้พวกเราอยู่กันแต่ในบ้าน พวกเรารับสื่อกันจากโทรทัศน์ ยิ่งดูก็ยิ่งเครียด ยิ่งดูก็ยิ่งกลัวนะคะ นิกกี้อยากจะมาบอกกับทุกคนว่าอย่ากังวลเยอะ อย่าเครียดเยอะนะคะ เอิ่ม นิกกี้ก็บอกไปคลิปที่แล้วแล้วเนาะ ว่าถ้าหากว่า ป่วย เราก็ยังรักษาดูแลตัวเองได้นะคะ อืม หลายๆคนอาจจะใช้ยารักษาก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่ทางเลือกของทุกคนนะคะ หรือแค่บางคนอยากจะใช้วิธีเดียวกันกับนิกกี้ก็ได้นะคะ แต่ช่วงที่เริ่มเป็นก็อย่าตกใจ เพราะตกใจเนี่ยจะทำให้อาการร่างกายของเราตกฮวบนะคะ จิตใจกับร่างกายทำงานด้วยกันเสมอนะคะ เกิดอะไรขึ้นก็ตาม อย่าจิตตก ทำยังไงคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ บางวันนะคะ ถ้านิกกี้หายใจไม่ได้จริงๆ นิกกี้จะกลับมานั่งสมาธิ อย่างวิธีการหายใจที่นิกกี้สอนไปเมื่อคลิปแรกนะคะ แล้วนิกกี้จะบอกกับตัวเองว่า ร่างกายของฉัน สู้ได้เสมอ ร่างกายของฉันดูแลฉันได้อย่างปลอดภัย นิกกี้จะบอกกับตัวเองค่ะ เวลานิกกี้นิกกี้หายใจ นิกกี้จะบอกว่าฉันเชื่อมั่นในร่างกายของฉัน ฉันเชื่อมั่นว่าร่างกายของฉันจะดูแลตัวของฉันเองได้อย่างปลอดภัย อย่าลืมนะคะ ดูแลจิตใจ อย่ากลัวกันมาก คนไข้ฝรั่งคนหนึ่ง โทรศัพท์มาหานิกกี้ เธอเป็นโรควิตกกังวลอยู่แล้ว เธอบอกนิกกี้ ฉันกลัวมาก ฉันกลัวตาย ฉันล้างมือเนี่ย จนมือฉันเหี่ยวแสบหมดแล้วแอลกอฮอล์เนี่ยจนมือด้านหมดแล้วนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าฉันฉันฉันกลัวมากฉันทำความสะอาดทั้งบ้าน นิกกี้ก็ถามว่ากลัวอะไรเขาบอกกลัวเป็นโรคเขาบอกแล้วแล้วมันเป็นโรคถ้าเป็นโรคแล้วกลัวอะไรล่ะเขาบอกกลัวตาย นิกกี้ก็ถามเขาว่าแล้วความตายมันน่ากลัวอย่างไร เธอกลัวเจ็บเหรอบอกฉันฉันฉันไม่รู้แต่ฉันกลัวตายนะคะแต่เขาท้ายสุดนี้ก็ถามว่าแล้วถ้าตายล่ะแล้วเธอกลัวอะไรกลัวอะไรที่ความตายเขาบอกว่าเขากลัวกับการที่เขาจะต้อง สูญเสียและทอดทิ้งทุกสิ่งที่เขารักไป นิกกี้ก็เลยบอกบอกว่าอ๋อ ตกลงเธอไม่ได้กลัวตายแต่ตกลงเธอกลัวการสูญเสียสิ่งที่เธอรักไปใช่ไหม เขาใช่เพราะตายจะต้องสูญเสีย ตกลงกลัวสูญเสียกับกลัวตายเอ๊ะเธอก็เริ่มสับสนนะคะตกลงเธอบอกบอกว่าเธอกลัวการที่จะต้องถูกพลัดพลัดเอ่อพลัดพรากจากสิ่งที่เธอรักนะคะ นิกกี้ก็เลยบอกว่าถ้าหากอย่างนั้นช่วงที่โคโรนาไครซิสเนี่ยหรือ COVID สิบเก้า เนี่ยเข้ามาในโลกของเรานะคะ นิกกี้บอกเขาว่า เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราไม่ต้องไปทำงานนะคะหรือทำงานอยู่บ้านอยู่ใกล้กับสิ่งที่พวกเรารัก ทำไมไม่ใช้เวลาที่เรามีอยู่ฟูมฟักกับสิ่งที่เรารักล่ะ เขาบอกว่าเออใช่นิกกี้เธอพูดถูกนี่บอกเธอรู้ไหมทำไมบอกทำไมเหรอพอถึงวันที่เธอจะตายเธอจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจไงว่า ถ้าหากฉันสามารถหวนเวลากลับไปได้ฉันจะทำสิ่งนี้นิกกี้บอกว่าก็ทำสิ่งนั้นมันไปซะพอถึงวันวันเวลาที่มันอาจจะมาจริงๆนะคะเราก็เลยบอกว่าดีใจจังเลยที่ฉันได้ตักตวงความสุขไว้อย่างเต็มที่ นิกกี้อยากจะบอกเพื่อนๆค่ะว่า โรคนี้เป็นไม่ได้ตายทุกคน หนึ่งร้อยคนตาย สองเปอร์เซ็นต์ คือสองคนที่เหลือป่วยหนักบ้างแต่ที่รอดก็เยอะมากนะคะซึ่งนิกกี้จะมาเป็นตัวแทนสำหรับคนที่มีอาการอย่างอ่อนสามารถดูแลได้และคนที่รอดนะคะ ว่า ป่วยรักษาตัวเองได้ตามอาการเพราะยาไม่มีนะคะยังไม่มีตามอาการรอดได้ ปลอดภัยได้ อย่ากลัวมากมันไม่ใช่เป็นแล้วตายปุ๊บนะคะไม่ใช่แต่ถ้าคิดว่าบางคนที่กลัวตายจริงๆให้ถามตัวเองว่ากลัวอะไรกันแน่นะคะถ้ากลัวตายเพราะว่าจะต้องถูกพลัดพรากจากสิ่งที่ตัวเองรักช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีฟูมฟักอยู่กับสิ่งที่ตัวเองรักเยอะๆนะคะสร้างความสุขไว้เยอะๆนะคะวันใดวันหนึ่งถ้าวันนั้นจะมาวันสุดท้ายของพวกเราจะได้ไม่ต้องมาสูญเสียกัน หนึ่งกรณีค่ะสำหรับคนที่กลัวตาย ก่อนที่นิกกี้จะหยุดทำงานเพราะว่ามีโคโรนา crisis เนี่ยนะคะ มีเพื่อนคนหนึ่งเออไม่ใช่เพื่อนค่ะขอโทษค่ะคนไข้คนหนึ่งนะคะเธอกลับมาหานิกกี้เธอบอกว่านิกกี้ฉันอยากจะมาแชร์เรื่องของความสุขนี่บอกว่าทำไมพี่สาวของฉันเป็นโรคมะเร็งกระดูกกระดูกนะคะ เป็นแล้วก็รักษาไม่ได้เธอทรมานมาก ในประเทศเนเธอร์แลนด์เรามีกฎหมายว่าให้สามารถเอ่อ euthanasia เราเรียกว่านะคะสามารถ คนที่ป่วยมากแล้วก็รักษาไม่หายเนี่ยนะคะสามารถกำหนดวันตายของตัวเองได้โดยให้หมอเนี่ยฉีดยาให้เข้าเส้นนะคะแล้วก็เธอก็จบชีวิตของเธอ พี่สาวของคนไข้คนนี้เลือกที่จะใช้วิธีนี้ค่ะ วันที่เขาจากไป คนไข้ของนิกกี้บอกว่าพวกเราได้มีความสุขมากพวกเราได้คุยกันทุกเรื่องที่พวกเรามีความสุขและฉันไม่เคยเห็นพี่สาวของฉันมีความสุขขนาดนี้มาก่อนในการจากไปของเขาครั้งนี้ ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นผู้ป่วยนะคะเลือกที่จะตาย เพราะว่าตายมีความสุขกว่าอยู่ ลองถามกันดูนะคะว่าความตาย มันก็ไม่ได้น่ากลัวสำหรับทุกคนนะคะ แต่สำหรับบางคนที่กลัวจริงๆนะคะ ให้รีบๆสร้างความสุขไว้ แต่ที่สำคัญที่นิกกี้บอกตรงนี้ไม่ได้ว่าทุกคนจะต้องตายเพราะโรคโคโรนานิกกี้กำลังจะมาบอกบอกว่า คนที่เป็นไม่ได้ตายทุกคนตายเพียงแค่สองคนในหนึ่งร้อยนะคะเพราะฉะนั้น ขอให้ดูแลสุขภาพจิตอย่าให้จิตตกนะคะ อย่าให้ความเครียดเข้ามาก้าวกลาย ในใจของเราเยอะในชีวิตของเราเยอะนะคะ อยู่กันในบ้านหาความสุขทำในบ้านปลูกต้นไม้ในบ้านนะคะ ดู Netflix ดูซีรีส์อ่านหนังสือทำสวนออกมาวิ่งข้างนอกก็ได้นะคะ อยู่กับสามีอยู่กับภรรยาอยู่กับคู่ครองอยู่กับลูกๆอยู่กับสัตว์เลี้ยง อยู่กับตัวเอง ให้มีความสุข นะคะใครที่อยู่ไม่ไหวจริงๆเริ่มเครียดมากๆช่วงนี้เพราะมันก็หลายวันแล้วเนาะที่พวกเราอยู่ในบ้านนะคะ ก็ทำอาหารให้สนุกนะคะ หรือ ทำอะไรดีล่ะฟังพระเทศน์นะคะ นั่งสมาธิดูตลกทำอะไรก็ได้นะคะดูแลสุขภาพจิตใจด้วยนะนะคะและท้ายสุดนี้นะคะนิกกี้อยากจะแชร์ว่า ตลอดระยะเวลาช่วงที่นิกกี้ป่วยนะคะนิกกี้ทานอะไรนิกกี้ดื่มอะไรบ้างโอเคนะคะดูอาหารของนิกกี้นะ นี่คือน้ำผักปั่นนะคะสามีนิกกี้ปั่นให้นิกกี้นี่คือน้ำชานะคะชาขิงตะไคร้นะคะ เอ่อ ขมิ้นนะคะแล้วก็กระเทียมปั่นรวมๆกันใส่ผ้าขาวบางนะคะนี่อยู่ในอันนี้นะคะพอหมดนี่ก็จะดื่มต่อ น้ำผักปั่นนี่คือซุปผักค่ะนิกกี้จะทานซุปผักทุกวันนะคะช่วงนี้นี่จะงดอาหารที่ต้องเคี้ยวจะต้องย่อยนะคะ เพราะว่านิกกี้อยากจะร่างกายนิกกี้เขายังไม่ต้องการนะคะเพราะนิกกี้เข้าใจว่าร่างกายเขาอยากจะ ใช้พลังงานในการดูแลรักษาตัวเองนะคะแล้วนิกกี้คิดว่าการที่เรากินอาหารที่ย่อยง่ายนะคะพร้อมที่จะนำไปใช้นะคะช่วยลดการใช้พลังงานของร่างกายนะคะซึ่งร่างกายจำเป็นที่จะต้องใช้พลังงานในการรักษาตัวเองอยู่นะคะ วิตามินซีค่ะทุกวันทุกเช้าเลยนะนะคะนอกนั้นก็ตัวสเปรย์ นะคะผสมน้ำเอนไซม์ที่นิกกี้มีนะคะ แล้วก็น้ำชานิกกี้ก็จะเหยาะเอนไซม์ไปนิดนึงนะคะส่วนน้ำกลั้วคอเนี่ยก็คือน้ำขวดธรรมดาแล้วก็หยดเอนไซม์ไปอย่างละหยดแค่นั้นเองโอเคนะคะ นอกจากนั้นแล้ว นิกกี้อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเชิญชวนเพื่อนๆลองมาคิดกันสิคะว่า ในช่วงยุค ของโคโรนา crisis หรือ COVID สิบเก้า เนี่ยนะคะ มีข้อดีอะไรบ้างคะทุกอย่าง นะคะมีทั้งข้อดีและข้อเสียเหรียญมีสองด้านเสมอนะคะ ช่วงนี้มีข้อดีอะไรบ้างคะลองแชร์นิกกี้มาสิคะนะคะสำหรับนิกกี้นิกกี้เห็นข้อดีสำหรับคนไข้ค่ะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าคนไข้ที่เป็นโรค burnout เนี่ยไม่มาหานิกกี้แล้วค่ะช่วงนี้เขาไม่โทรมาแล้วเขาบอกว่าอาการเขาไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะคะ ทุกคนก็ได้พักผ่อนค่ะเพราะพวกเราทำงานกันหนักเหลือเกินนะคะ โอเคนะคะมองหาข้อดีแชร์ข้อดีมาให้นิกกี้ด้วยนะนะคะ แล้วนิกกี้จะมาคุยอีกนะวันพรุ่งนี้ นะคะหรืออาจจะวันมะรืนวันไหนก็ยังไม่ทราบเดี๋ยวดูอีกทีนึง นะคะแล้วเราพบกันใหม่ค่ะ นอกจากนี้แล้วนิกกี้ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีสติรอบคอบนะคะ และนิกกี้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะนะคะและนิกกี้ขอบคุณกับกำลังใจที่ทุกคนส่งมาให้นิกกี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะ